ช่วงนี้กระแสที่มาแรงสุดก็คืออยากให้ผมเนี่ยช่วยหาโปรโมชั่นเน็ตของ dtac ของ เอ ไอ เอส ของ TrueMove ที่แบบราคาถูกๆ แล้วก็ไม่อั้นไม่ลดสปีดมาให้หน่อยได้ไหม อยากได้เป็นแบบระบบเติมเงินด้วยนะครับ คือเอาพูดตรงๆเลยนะว่าตอนนี้พยายามจะหาให้แล้วให้ได้โปรโมชั่นที่ใกล้เคียงกับเมื่อก่อนที่สุดแต่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เน็ตแบบ สิบ เอ็ม บี พี เอส สิบห้า เอ็ม บี พี เอส อ่ะเดือนนึง สองร้อยถึงสามร้อย บาทใช่ไหมฮะแต่ว่าปัจจุบันนี้ สี่ร้อย กว่า ห้าร้อย ก็มีนะซึ่งผมว่ามันแพงเกินควรนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยลองไปหาข้อมูลดูแต่บังเอิญว่าหาเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอสักทีเกี่ยวกับรหัสเหล่านั้นที่จะสามารถสมัครให้คุณได้เล่นเน็ตแบบคุ้มที่สุดนะครับแต่ว่าผมดันไปเจอเอ่อข้อมูลชุดหนึ่งเป็นซิมเทพ พอเอามาหารเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกเดือนนึงอ่ะอยู่ที่ประมาณสักสองร้อยกว่าบาทนะครับสองร้อยนิดๆนะไม่ถึงสามร้อยบาทด้วยซ้ำไปสองร้อยแบบต้นๆนะนะเออแต่คุณสามารถเล่นเน็ตแบบความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดได้เลยนะ feeling เมื่อก่อนกลับมาเลยทีเดียวนะเป็นซิมเทพอ้าวแล้วซิมเทพยังไงเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับผมเปิดจากซิมเทพของ dtac ก่อนแล้วกันวันนี้จะพูดของ dtac กับของ TrueMove เท่านั้นนะครับส่วนของ เอ ไอ เอส เนี่ยเดี๋ยวแยกทำคลิปวิดีโอให้นั่นเองนะฮะของ dtac เนี่ยมันจะมีซิมตัวหนึ่งนะครับที่เป็นแบบซิมเทพ สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้ สิบสอง เดือนเลยนะคุณซื้อครั้งเดียวคุณใช้ยาวๆไปเลย สิบสอง เดือนนะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับหกสิบ นาทีต่อเดือนนะแล้วก็โทรฟรีในเครือข่ายแบบไม่อั้นด้วยนะฮะหนึ่งเดือนเลย แล้วก็จ่ายปีนึงเนี่ยอยู่ที่สองร้อย เอ่อ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับต่อปีนะซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มเวอร์นะคุณลองเอามาหารบวกลบดูนะครับมันจะได้แค่สองร้อยกว่าบาทสองร้อยนิดๆนะครับผมนะถือว่าคุ้มนะตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรู้สึกว่า สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มันดูแพงไปนะมันก็มีซิมเทพของ dtac นะครับเป็นแบบ แปด เอ็ม บี พี เอส นะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ แปด เอ็ม บี พี เอส เนาะไม่ลดสปีดตลอดชีพเลยฮะคุณผู้ชมยาวๆไปเลยครับเร็วความเร็วขนาดนี้นะครับผมแล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายใช้ไปเลยครับผมสิบสองเดือนครับนะ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีนะครับในของ dtac นะในมุมของ dtac นะครับต่อมาของ True นะ มันจะมีซิมเทพทอของ True นะครับผมที่ความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับแล้วก็บวกโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วย หกสิบ นาทีต่อเดือนนะครับพอครบเดือนปั๊บมันรีเซ็ตให้ใหม่คุณโทรได้อีก หกสิบ นาทีนะฮะแล้วก็โทรฟรีในเครือข่ายด้วยเดือนนึงจ่ายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีนะครับไม่ใช่เดือนนึงดิต้องบอกว่าปีนึงจ่ายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อหนึ่งปีนะครับเรียกได้ว่าอ่ามันก็แพงกว่าตัวเมื่อสักครู่ด้านบนนิดนึงนะครับแต่ว่าได้ในโปรโมชั่นเดียวกันเลยนะ นะ ต่อมาซิมที่สองก็จะเป็นซิมเทพ True นะครับอันนี้ หก เอ็ม บี พี เอส ความเร็ว หก เอ็ม บี พี เอส นะครับแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเลยนะครับผมนะเหมือนกับตัวแรกเลยแต่เพียงแค่ว่าความเร็วเนี่ยมัน drop ลงมามากกว่านะครับแล้วก็ราคาก็ถูกลงกว่าด้วยครับเพราะว่าซิมตัวนี้เนี่ยจัดไปในราคา สองพัน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะก็ค่อนข้างดีนะเร็วด้วยนะครับแล้วจะมีซิมแบบสุดท้ายของ TrueMove ที่พูดถึงวันนี้ก็คือจะเป็นแบบซิมแบบ Max Speed ครับคุณผู้ชมความเร็วสูงสุดคือ สามร้อย เอ็ม บี พี เอส นะแรงมากนะแต่ว่าเดือนนึงอ่ะคุณจะเล่นแบบจำกัดปริมาณอยู่ที่ หกสิบ กิกะไบต์นะครับแล้วก็มีโทรฟรีให้คุณด้วยแบบไม่อั้นนะฮะปีละ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีเฉลี่ยแล้วเดือนเดือนนึงร้อยไปปลายๆนะครับคุณผู้ชมก็คุ้มค่าอยู่นะสำหรับซิมเทพเอาง่ายๆเลยเนี่ยซิมเทพเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขานิยมใช้กันเนี่ยนะคุณผู้ชมมักจะเอาไปใส่ในแบบพวกตัวเราเตอร์กระจาย Wi-Fi เล่นกันในบ้านเรานะครับหรือเอามาใส่ในพวกแท็บเล็ต iPad เอาไว้ดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใส่แบบนั้นนะครับผมเองเมื่อก่อนก็เคยใช้ของซิมเทพเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าใช้ดีมากนะลืมไปเลยว่าต้องเติมเงินเมื่อไหร่อะไรยังไงลืมไปเลยใช้ยาวๆเลยนะครับผมก็น่าสนใจดีเนาะอ่ะก็วันนี้เอามาฝากแล้วกันนะคุณผู้ชมครับสำหรับซิมเทพนะหาสั่งซื้อได้ตามเว็บไซต์ทั่วๆไปนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าต้องเป็นตัวตัวแทนจำหน่ายนะก็แนะนำถ้าชัวร์สุดนะครับคุณผู้ชมช่อง YouTube ของ มิสเตอร์ ฟานเนี่ยเขาก็มีขายนะครับซิมนะเดี๋ยวเราไปดูของเขาเป็นสายอินเทอร์เน็ตโดยตรงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจำหน่ายซิมด้วยอะไรด้วยนะครับมีความรู้ที่ดีด้วยนะครับก็แนะนำนะครับผมไปตรงนู้นได้เลยเนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของ Mefong Channel นะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ